กินสุดๆเลยค่ะ วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะคะ ไปจับรถบรรทุกได้นะคะ ทั้งหมด สอง คันค่ะ ที่มีการบรรทุกดินมาเกินมากๆนะคะ แล้วก็จับได้แต่เช้าตรู่ของวันนี้ค่ะ โดยทางกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะคะ วันนี้มีการไปรวบตัวนายเอนามสมมุติอายุ หกสิบสี่ ปี แล้วก็นายบีนะคะ อายุ หกสิบห้า ปีค่ะ ซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุก สอง คันนะคะ มีการลักลอบขนดินค่ะ ที่บรรทุกมาในรถบรรทุกค่ะ ซึ่งน้ำหนักเกินมาคันแรกเนี่ยน้ำหนักรวมกว่า หกหมื่นแปดร้อย กิโลกรัมนะคะ ถือว่าเกินมาประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อย กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ ส่วนคันที่สองค่ะ น้ำหนักถึง ห้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบห้า กิโลกรัมนะคะ ก็เกินมา เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็มีการยึดรถพ่วงทั้งสองคันไว้ ซึ่งเป็นรถขนาด ยี่สิบสอง ล้อค่ะ ซึ่งจากการสอบสวนนะคะ ตัวนาย เอ แล้วก็นาย บี ค่ะ ทั้งสองคนให้การรับสารภาพนะคะ โดยบอกว่าตนเองนั้นเป็นลูกจ้างของบริษัทหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งตนเองนั้นก็ได้รับค่าจ้างเป็นรายวันนะคะ วันละ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเที่ยวค่ะ ซึ่งดินที่มีการบรรทุกเกินมานะคะ ก็รับมาจากบ่อดินในพื้นที่ของอำเภอดอนตูมนะคะ ในจังหวัดนครปฐมกำลังจะส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่บ่อปลานะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งในส่วนของทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็บอกว่าน้ำหนักเกินมานั้นเยอะสุดๆเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในส่วนของตัวผู้ต้องหานะคะ ก็ให้การรับสารภาพค่ะ โดยบอกว่าตนเองนั้นก็รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าน้ำหนักที่เกินมานั้นมันเยอะสุดๆจริงๆค่ะ ก็เลยต้องมีการเลี่ยงเส้นทางนะคะ โดยเป็นการเลี่ยงเส้นทางสายรองแทน แต่ก็รอดหูรอดตาทางเจ้าหน้าที่ไปไม่ได้ค่ะ ล่าสุดก็ถูกจับกุมได้ แล้วก็รับสารภาพนะคะ